The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just
Just
and stop, but friend the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with you, honey. And last night you were in my room. I can tell cause it smells like you. Every day discovering something brand new.
I'm in love with your body, oh, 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 oh. Every day's coming. ด้าด้าด้า
อะไร
นี่ไม่มีไส้กรอก
หมด
ไส้กรอกหมดเหรอ
ใช่ ทำอะไร
คุณกำลังมันและไส้กรอกหมดเหรอ
หมด
ดาพูดมาได้ยังไงว่าไส้กรอกหมดดีกำลังผัดข้าวอยู่
ต้องสั่ง เดี๋ยวดาสั่งให้
ดาจะสั่งให้เหรอดารีบสั่งเลยนะดาเอานี้ดีไม่ไหวเลยเนี่ย
มาเดี๋ยวดาสั่งให้ เดี๋ยวดาสั่งผ่านเซเว่นเดลิเวอรี่ดิจะเอาอะไรบ้างบอกมา
ดีจะเอาไส้กรอกเลยเอาอ่ะ
ไส้กรอกโบโลน่าอะไรนะ
อ่ะไส้กรอกนั่นเลยนั่นแหละดาสั่งมาเลย
ได้ได้ได้
With you, honey. I'm in love with you, honey.
โอวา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 
I'm in love with you, honey.
โอวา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  Every day discovering something brand new. I'm in love with shape of you. พี่เขามาแล้วนะครับทุกคนแป๊บเดียวเร็วมากขอบคุณมากครับ
สแกนนะ
ทุกคนครับผมอยากจะบอกว่าตอนนี้นะฮะผมได้รับส่วนลดนะครับทุกคนห้าสิบบาทนะครับทุกคนคือก่อนหน้าเนี่ยผมได้สั่ง เซเว่น Delivery นะครับทุกคนคือก่อนหน้านี้ผมสั่งมากกว่าสองร้อยบาทครบห้าครั้งนะครับทุกคนผมเลยได้ส่วนลดเดี๋ยวผมจ่ายก่อนนี่ผมใช้ True Money Wallet ครับทุกคนเดี๋ยวผมสแกนนะครับเอ้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับสะดวกรวดเร็วมากๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับโชคดีครับโชคดีครับผมอยากจะบอกเลยนะครับทุกคนว่าจ่ายด้วย True Money Wallet นะครับทุกคนปลอดภัยมากนะครับทุกคนแล้วก็แถมยังมีโปรโมชั่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าทั้งสะดวกปลอดภัยแถมยังคุ้มค่ามากๆนะครับใช้แทนเงินสดนะครับได้สบายๆกันเลยทีเดียวที่แน่ๆนะครับทุกคนลดการสัมผัสในสถานการณ์แบบนี้นะครับทุกคนเพื่อป้องกันพวกเชื้อโรคต่างๆแถมใช้ได้ทุกเบอร์ทุกค่ายนะครับหรือจะใช้จ่ายแบบอย่างอื่นก็ได้นะครับทุกคนเยอะแยะเดี๋ยวผมจะ list หน้าจอขึ้นบนหน้าจอผมเลยนะครับทุกคน
ดิน จริงๆแล้วอาจจะเติมเงินเติมมือถือซื้อแอปแต่งรูปอะไรได้หมดเลย
อ่ะ
ซื้อสติกเกอร์ไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้สะดวกสบายอยู่บ้านง่ายๆ กดปุ๊บปุ๊บได้เลย
อ่า
จ่ายบิลก็ได้ อยู่บ้านก็ทำได้หมดเลยนะ
ใช่แน่นอนทุกคนเติมเกมก็ได้ และเขานะครับก็มีบริการอื่นๆอีกมากมาย ลองไปโหลดมาใช้กันนะครับทุกคนไปได้เดี๋ยวดินไปร้องเพลงเอ้ยไปทำอาหารเอ้ยไปทำอ่าใช่ถูกแล้วเดี๋ยวไปทั้งสองเลยโอเคโอเค
ไปทำทั้งสองอย่างนั่นแหละ
With you, honey. I'm in love with you, honey. Hey, I'm in love with you, honey. Yeah. I'm in love with you, honey. Every day discovering something brand new.
I'm in love with shape oh wow
เฮ้ย อะไรเสียงดัง เสียงดัง
ได้เสียงดังเหรอ
เสียง
เสียงดังไซล่ะได้ดินลองต่อนะได้ได้เอาหูฟังนี่มาด้วย
พอแล้ว
ไม่ให้หูฟังเหรอ
สงสารเพื่อนบ้าน
ดินอัดคนเดียวก็ได้โอ้ว้าวโอ้ว้าว ร้องเพี้ยนนี่หว่า